บ่ได้ใหญ่ปานนี้แม่นบ่
ซื้อมาขายมื้อไลฟ์สด
สั้นกว่านี้
มานบ่อีน้อย เป็นเท่าใดมานบ่
สวัสดีจ้า
คือมืด
เอ้ย คนก็ซ้ำว่าเพิ่นอยากไปเอาบุญเต้นโฮซากโฮโซน
ก็เดี๋ยวว่าตัวซวยบ่ได้ไปเลยสิมาน
มานบ่มานก็จนมักลืมมันบ่ติง มันเบิดน้ำมันบ้ามันแล้ว มันไปบ่ได้ดอกบัดนี้นะ มันบ่ติงจ้ะ
แล้วฮอดไสบัดนี้ ฮอด
คือดำพา
ฮอดจนบ่อนเพิ่นเตะโกอันเตะกุบเตะหมวกเพิ่น
เออ ฮอด
ฮอดหม่องเฮานั่งกินอันนั้นอีก
เออ กายหมวกกันน็อกอีกผู้
นางสีไปฮอดกองหินค่ะ บ่ไหวค่ะ เบรก เบรกติดค่ะ
น้ำว่าเจ้าก็เมื่อยอยู่บัดนี้นะ เมื่อยอ๋อ เออ ก็เดี๋ยวเจ้าบ่เมื่อยก็ ผ้าเต้นนี่บ่แม่นหยังได้ ข่อยยัง
เฮ็ดสมปีอ้อย
มานี่จักหน่อยบัดนี้เห็ดเผิ่งออก พี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงอะเมื่อคืนนี่ รอเห็ดเผิ่ง เห็ด
ข่อยผ้าเต้นนี่บ่แม่นหยังได้ว่าสิเต้นให้มันฮอด สิเต้นให้มันฮอดคิวฮอน
แต่ป้านะ
คิวฮอนลายๆ ได้ว่าเต้นไปข้าวเบิดลอยจนว่าบักลืมก็บ่ติงบัดนี้ น้ำบักบ้ามันก็เบิด
นางสีก็ย่าง ผู้ซื้อว่าย่างไก่นะ ฮอดกองหินผู้เป็นกิโล บ่ไหวค่ะ ลากขากลับมา
ไปคุยกระดูนนั่นเรานะ
ก็เลยกลับมาฮอดเฮือนแล้วก็โง่เมื่อปั่นผ้าเฮาก็กลับมาพี่น้องเอ้ย
ยังนอนบ่ทันได้กินข้าว ชวนไปหาข้าวเหล้าตัวนั้นอีกเลย
ขุดแมงขนูนบัดนี้นะ
แมงขนูนอีหยัง ใบไม้เฮากระปงเมื่อกี้
สิบ่ใครเลิกใครเปิกบ่ว่าส่งกระเปียก แต่เช้าสินุ่งตัวเก่านะไปยังก็ออกมาสิเข้าไปอีกแล้ว
อันนี้สิมาดังไฟจี่หนังพี่น้องเอ้ย เอาหนังมาสอง
เออ ไว้อยู่ว่าเทิงแมงขนูนอยู่ เทิงอยู่ว่าแมงขนูนกะว่า
น้องไม้ว่าสิพาไปขุดแมงขนูนอีก
คันบ่ไปเปลี่ยนชุดก่อนมันสิเทิงบ่เลยเบิ่งเต้นนำข่อยจนไข่เปลือกไข่เวิกมาแล้ว
โอ้ยมืดเด้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สิไปใส่แหละ
เขาจะเปิดกล้อง
อุกอ่างกล้องนี่เด้ แล้วได้อีหยังกินไป กินปิ้งไก่อันซื้อไปเมื่อเช้าเลยนะ
ปิ้งปลา
คือบ่กินอยู่ป่าซะ
เอิ้นนางมากินนางก็บ่มา
กินในไส้เต้นนำข่อย ข่อยบ่หยุด มาก็บ่ค่อยบอก
ในนางสองตอนเจ้าน้องให้พยาคันจีสองตอน
เพราะว่าอยากพ้อต่อเห็นบ่ได้หลาย เพราะได้บอกเขาย่าง
หนังจ้า หนังตอนละ 100 จ้า ตอนละ 100
เต้นและตัวนี้เต้นเขาเล่าอยากพ้อต่อมันก็บ่พ้อใช่ไหม
ว่าเสียไว้อันขายเมื่อไลฟ์สดอัน <laughs> พี่นายเส้นละ 100 เขามีแต่ในโทรศัพท์มันแหละ
มีอยู่ของข่อยในเฮือน เดี๋ยวข่อย ข่อยซื้อมาแต่ข่อยยังไม่ได้เติม
อ๋อ เดี๋ยวเบิ่งแป๊บนึง
มาซื้อให้
เออ เฮ้ย เสนอแท้
ขี่รถบ่เป็นก็ดี
ขี่รถก็บ่เป็น ย่าง ซำได้ไก่กำได้กะสิย่าง เสนอ ฮะ
เข้าบ้านน่ะก็ย่างนำคนใต้ ย่างไปอีกก็พ่อพูด
พี่อ้ายให้อะมันงงในกระตารถน่ะนะ
บ่ได้วะ
ใส่คืนอันนี้ก็ย่างรถจัง
โอ้ย ซ้ำไปซะ ซ้ำพี่อ้าย เออ ถ้าสิอยากมาใช้ข่อย
คาดว่าบัตรเติมเงินปูนห่างอยู่ปูนย่าง
นี่นะนี่
เสนอไว้ขนาด โอ้ยเบิ้ง สิเอาเงิน
โอ้โห ของแน่ว่าอยากไปขุดแมงกะนูนอยู่ในเล้าจนมีโ
เอาเงินหมานเงินเฮงให้ก่อน ท่อมนางควันขโมงอยู่พี่น้องเอ้ย
เขาจะปลูกไว้บุเนาะ
ล้างหน้าบ่ได้ทาหยังแล้วก็ฟ้าวมาค่ะ เอาเงินเฮง มันเหลือจักบาทก็เว้าอหลี
1,500 บ่
500
เงินเฮงถืกเลขบ่าวเอื้อมื้อนั้นยังบ่ทันได้ให้ค่ะ ส่วนของนางสีบ่ต้องถามถึงนะคะ
ขันมาต้นอย่างมันนะคะ ต้นปู
20 บาทคูณ 84 1,680 ลบ 120 1,560 เนาะ ลงทุน 120 ได้ตั้ง 1,560 ก็ไม่ได้อิจฉาอะไรหรอก เราว่าจะไปต่อเอาหมูมัน มันไม่ได้เมื่อคืน
เธอก็ได้ไม่ใช่หรือ
บ่าวน้ำพูดว่าจะเลี้ยงน้ำ
ถูกเลี้ยงแล้วไงวันนั้น
น้ำอะไรอะทางนี้ น้ำอะไรทางนี้
เขามาส่ง
อัน
อย่าปาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทอน 40 บาท
เขาบอกว่าส่งมาได้สิได้กินบ่
อันนี้เงินถูกหวยบ่าวเอื้อวันนั้นจ้า
ซื้อไผ
ซื้อบ่าวน้ำ
ก็ให้บ่าวน้ำสิ
ทอนมา
40 บาทจ้า ใส่เส้นเบิง
เฮ็ดบ่ได้ก็ได้เงินก็สร้างเนาะ
มันยังบ่
อะไรยัง
เฮงเฮงเฮง แต่ฉันไม่ถูกค่ะ เมื่อคืนไม่ถูกก็เลยเจียน้องไปนะคะ
ถือเลขถือ
มันยังบ่ไล่มาให้อยู่
เพิ่นอยากได้ เพิ่นอยากได้ เพิ่นได้ 20 บาท
น้องไม้ว่าสิพาไปขุดแมงจีนูนอีก บ่ได้สิไปยกเมื่อคืน
ไม่
ไหวไม่ไหว
ไม่ไหว
บ่ไหวว่าซั่น
มันก็ตกได้มื้อหนึ่ง
เธอจะเติมเท่าไหร่ ฉันมีเงิน
ปวดหัวบ่ได้ว่า
แสนเหรอ ฉันจะเหลือไหมเนี่ย ฉันยังไม่ได้เอาเงินเข้าเลย มันเหลือเท่าไหร่ล่ะ โอนเงินไปแล้วเมื่อวานเลย มีเงินอยู่ 300,000 เออ ได้อยู่
ไม่ในแสนหนึ่ง
เอาเบอร์มา
020
100,000
959
959
07
101
121
121 95907121
แม่น
ต่อไป จำนวนเงิน 100,000 เลยเหรอ
จ้า
เก็บใบ 500 ก็เป็นขวัญของ มันสิบ่เห็นใบ 500 แล้วบัดนี้
สำเร็จจ้า
ใบ 500 กีบแล้วเนาะ
เก้า 500 ยังได้ขนมสองห่อได้
เนาะ ไปเลย โอ้ย ได้เบอร์ 500 นะไป
มาแล้วค่ะ
ได้กินขนมย้อนได เบอร์ 500 กับเบอร์ 1,000 กีบแล้วขนมอิ่มผู้ใด
100,000 จ่ายจวดค่ะ 100,000 ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว 150 บาทได้ไหม ได้บ่
100 กับ
สิประมาณนั้นแหละ
100 กับ 65
เมื่อก่อนนะพี่น้องเอ้ย ใบนี้นะ 200 นะคะ แต่บัดนี้นะ สองใบรวมกันก็บ่ได้ 200 ได้ 150 แค่นั้นนะคะ มูลค่าไอ้นั่นน่ะหลายค่ะ ตัวเลขน่ะหลายเป็นแสน อือฮึ
แสนกีบ
แต่มาหย่อลง หย่อลง หย่อลง หย่อลงเป็นบาทเนี่ยเหลือ 150 บาท พี่น้อง ไปจี้
ข้อยเห็นแม่เสี่ยวจี้ ข้อยเห็นแม่เสี่ยว
มันล้นเอาเด้อ บัดเป็นเห็ดเป็นฮ้อนนั่นต้มเขียวว่าซั่น บัดนางน่ะเพิ่นล้นเอา นางอัน
บัดนางอะเพิ่นอยากกิน
ข้อยยังมาไปบ่ได้ก็บ่ทัน
ได้สักกระเบือ
มาบ่บ่มจีนางเนาะ
นั่นเด้พ่อเสี่ยว นั่นเอาอัน จานเดียว
บ่ได้มันลุกเลย จีแล้วก็ทุบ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  จีให้มันไม่ไหม้หมดทั้งหมดนะ แล้วก็ทุบ
ข้อยรู้สึกว่านี่ข่อยนี่นะ ตอนนี้ทำคนโซ่ได้
เอาอีก
2-3 อาทิตย์เนาะ
ใช้ไปเบิ่งผลงานของนางก่อน
นอนติดเตียงได้
มันเป็นอะไรคะ นั่นเด้ มันก็ได้หลายเติบอยู่เลยเนาะ
แก่ๆ นั่นน่ะเพิ่น
อันนี้นะเห็ดแก่ก็เอา
นางมักแล้วนั่น
ฉันมักแบบนั้นเฮ้ย ฉันอ่อนนะ
ตัวนี้เห็ดอ่อน
กับเป้
ก็ได้พอแกงอยู่ได้ละเนาะพี่น้องเอ้ย
พอแกงอยู่ โอ้ย อย่าลุกคักเลยมีด
ก็ได้แถวใกล้ๆ อีนี่แหละ
เอาได้ในทางไปนี่ มีดไผมีดบ่เอื้อบ่
ได้ทางนี้ไปไกล
ก็ได้พอแกงอยู่ เมื่อวานเราก็ได้กินอิ่มแล้ว เมื่อวานนี่เต็มกระตา เหลือกระตาหม้อก็
ฝนตกคักแล้วก็ได้ลงมักถั่วมักแตงนั่นน่ะ เศร้าเมย
ซ้ำสิลง
มันนั้นแหละ
ซ้ำสิลง
ดินมันซุ่มดีแล้ว
ดินมันยาฮ้อนเลยเด้
แต่ว่าอันผักบงค่อยนำดินลงไปถมละครึ่งหนึ่ง
ลง บ่ได้ลงผักหอมต้นหอมบ่
หอม
ลงอยู่
ต้นหอมนะเพิ่งเริ่มสินะ โอ้ย ว่าเราก็บ่ทันได้โทรถามไอ้เรื่องซ้ำนี่นะ
หอมหน่อยนั่น
จะแม่นใส่เอฟเฟกต์หลายผู้
มีเอฟเฟกต์
จะแม่นใส่เอฟเฟกต์หลาย ทุบจ้า ทุบจ้า ของแซ่บ ของจริงนี่ล่ะของแซ่บ มันต้องตีให้มันเจ็บเจ็บ
ไปตีถือเต้าหูตุ้ยๆ ครับ
ได้แล้วมั้ง นั่นแหละก็ได้แล้วมั้ง เหมือนงูเลยอะ เลขลาวก็มาออกเลขงูเมื่อคืนนี่ โอ้ย บัดมือฮับซื้อนะบ่ออก เอาหั่น
มีความ
คือบ่ละเอียดเลย
เอา เจ้าก็ทุบให้มันเป็น มันได้ โอ้ เต้าคูแล้วนี่ จะเท่าบาดได้มันเนี่ย ผูคูโคกๆ ออก ทำลายข้าวของออก
แม่เสี่ยวเรามากินแบบนี้แหละ
<laughs> ตุ้ยขึ้นมาเด้อ
แม่เสี่ยว มาซิมดู เจ้ามักแบบนี้
มันยังคันละทับออกจนขาวไอ้ซ้อย
เราเฮ็ดงามอีหลีเด้อ
ไปหาเฮ็ด
ก้อนสีโอ้ย
ฮะ
ก้อนสีทุบ
เราเอาสั้นผ้ามาจากตก
ฮะ
เป็นแผ่นงามได้เราเฮ็ด มาให้ข่อยเห็นหยัง
เรื่อย
ผู้กินแบบดำๆ นั่นนะ <laughs> เอามาทูเธอตะควันเลย
ยังอันนี้ยังบ่ทันไร
เอาข้างหนาๆ น่ะลง
เราต้องเอามีดขูดออกดิสิ
เออ
เออ เอามีดขูดแบบว่าสลัด
เอา เธอโง่ไง เธอยังไม่ฮู้เมื่อเหรอ
แต่เมียเฒ่ายังโง่อยู่
มึงโง่มาแต่มึงบ่ทันได้กูพุ่น
แต่เมีย
เนี่ยมันก็จะขาวๆ เนี่ย
แล้วเบิ่งเขาเฮียนจบ ม.3 อ่านภาษาลาวก็บ่แตกอีก ยังสิว่าตัวเองบ่โง่อีกอยู่
เอา ม.3 เสยบ่
ม.4
ม.3 ม.4 ก็เอาไก่แลกออกนะ บ่ได้เอามันซ้อนดอก ตัวกอแล่นตามตาย
ว่าสิเฮียนจบก็
เกรงใจเขา
เกรงใจเขาออกซะ
คันไปโรงเรียนก็บ่ได้ไปอิหยัง หาเลาะเซิงอยู่
โยนอนสุดนักศึกษามันแล้วขายดีกระดอ เออ
แต่ก่อนเขาก็ยอมรับนะว่าเขาฮอตอยู่แต่ก่อน
เออ เขาฮอตนะ
เออ เขาบ่แม่นสีๆ เด้อ
ในคู่มือเด้ ขี้งัวขี้ควาย
คู่มือมันได้เมียเฒ่ามันก็ได้ดรอปลง
อีนี่มันก็ย้อนว่ามึงดรอปแล้วมึงจะมาเอาเมียเฒ่าหั่น
มึงไปเอา
มึงเมิดโปแล้ว มึงเมิดแล้ว
อันนี้น่ะสิงามอยู่อันนี้ เขากินใหม่
จบก็ ป.4 ป.5 ปจบออกกลางปี
เจ้าน่ะใด
เออ
นึกว่าสิออกมาเอาผัว เพราะว่าบ่ได้ออกมาเอาผัว ออกมาหยัง
อีนาง
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
น้องข่อยผู้เป็นยาคูเด้
ออกมาเอาน้อง
เออ
เจ้าก็เอาน้องได้อยู่บ่ ข่อยเห็นเจ้าตะกี้เห็นกันน้อยๆ นึง
เอื้อย FC บอกว่าบ่ให้เจ้าเว้าเออ ให้พูดโดย ห้ามพูดเออ
เอาใช้ผ้าขาวคือบ่เอาผ้าขาว น้ำบ่กินบ่ ภาพยนตร์นี่
ฉันปัดเกิบฉันอยู่
มาเด้อ มาเด้อ กินภาพยนตร์นำกันเด้อ มื้อนี้สิมีแขกมาเล่นนำว่าซั่น ผู้มาแต่นาคำนนผู้
แต่พลาน
แต่ปากทอง
มาแต่ปากทอง ถ้าเบิ่งนะคะว่าสิเป็นผู้ใด ลงมาอีหยัง
กินน้ำกิน
เอากินกิน เฮ็ดบ่ได้ก็กินหนังนั่นแหละ
คือการไม่กินหนัง
ข้าว
ทำไมต้องค้ำคางกิน น้องหมายดูสิ ดูสิเขาน่ะ แหม พุ่นน่ะ กินข้าวก็ได้เบียดได้เฟียอยู่
ข้อยได้เฮ็ดได้ก็หันอีก
ก็ข่อยเฮ็ดได้กว่าหันอีก เจ้าสิเฮ็ดอะไร เจ้าสินั่งตักบ่
เจ้าแม่น
คันเก่งไปนั่งตักไหม
คันเฮาบ้าเพิ่นน่ะมีแต่หน้าตามลำต้อยๆๆ กัน
คันเก่งไปนั่งตักแหม่
ถ้าเฮาเป็นบ่าวน้ำ เฮาสิเบิร์น เฮาปล่อยเพิ่นลงป่าสองคน ลงป่าเพิ่นก็บ่ตายได้ ของกินก็อยู่นำเพิ่นเบิด เขาก็มูลบักใหญ่พายอยู่
ทั้งอันปิ้งไก่ ทั้งขนมปังบ่
ทั้งปิ้งไก่ทั้งขนมปัง เฮาพี่ได้สิบ่มีแฮงย่างมา
น้ำก็อยู่นำผู้เพิ่นนี่บ่
เจ้าน่ะเฮ็ดได้กว่าหันน่ะ เจ้าสิเฮ็ดหยังแน่ ฮะ เจ้าสิเฮ็ดหยัง
ผัดหัว
ผัดหัวแห่ๆ ผัดบ่ว้าว หมอน้ำแล้วได้เฟียได้เท้าแขนใส่ผู้กินข้าวกัน
เบิดคืนเด้อ
แล้วพวกเขาก็สิย่ำนางป้อนกันนี่ นี่เบิ่งนี่นี่
เชิญป้อนโลด
เขาเนี่ยเบิ่งนี่เขาเนี่ยย่ำนางป้อนกัน เขาแพงกัน
เพื่อเขาก็ออกนำได้ เขาสิ
เวลาเขากินข้าวเขาก็เย็นน้ำให้กันกิน ก็เขาแพงกัน
แพงกันแล้ว
บ่ได้คือเจ้าพนังมาข้างห้างหนึ่ง
บ่เอื้อ
บ่ได้เพราะว่าเฮ็ดได้หลายกว่าหัน ผัดบ่นั่งใกล้เขาก็บ่ได้
บ่ฮู้
ไอ้ไปป้อ
เบอร์โทรหาเด้อ
กลับมาจากป่าเหนื่อยๆ ก็พากันมากินหนังเค็มนะคะ แซ่บนะคะ หนังเวียงค่ะพี่น้อง <laughs> แล้วก็สิมาแกงเห็ดใส่หน่อไม้บ่ เดี๋ยวสิลงไปหาเบิ่งหน่อไม้เนาะพี่น้อง จะติดตามคลิปหน้าค่ะ วันนี้จะมีแขกมานะคะ แขกว่าจะลงมาลิ้นด้วยค่ะ แขกไม่มีหนวดค่ะ ไม่มีผมด้วยนะคะ
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าจ้า
อาบน้ำ
สิมาอาบน้ำกันเหรอ
เมื่ออันต่อน้ำมัน แล้วก็สายน้ำมันแตก
แล้วสิมาใหม่เหรอ หรือว่าใด จ้ะ
สิมาใหม่บ่ เฮาก็สิเมืออาบน้ำ เจ้าก็ทาเขาอยู่
ผู้เมื่อคนละทาง อุ้ย
ฮะ
จะก็ล้างตะหนากับพ่อ
โอ้ย ดิโอ แกเอาเปลี่ยนแต่ส่งทางนอก เสื้อทางนอกเนี่ย